ມາສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໝົດທຸກຄົນທຸກຄົນເນາະ ກິນຂ້າວເຊົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ກໍເວລາປະມານແປດໂມງກວ່າໆ ຊ່ວງນີ້ກຳລັງຫິວແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົາก็ติดมือยังขี้ใหญ่อยู่เพิ่นว่าผู้ห่านเพิ่นว่านะ <laughs> ต้มหอยพี่น้องเนาะ แล้วก็ กุ้ง ประมาณสี่โต้นี่ล่ะ แจ่วมะกอกพี่น้อง กินตาก อันนั้น ตากแดดหรือว่าพิงแดดพี่น้องกินพิงแดดเนาะ ช่วงนี้มันอากาศหนาว อยู่หน้าพี่น้องอยู่หน้ากินอยู่หน้า นี่ พบจากพยาธิโควิดพี่น้องนี่ตายมามาลีอยู่หน้าพี่แหละ นี่จากโควิดพี่น้อง มากินข้าวอยู่หน้าเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ บางห้อยก็ไปงุ่มมื้อเช้านี่ งุ่มมามื้อเช้านี่เนาะ ตื่นแต่นอนแล้วก็ ย่างไปหางุ่มหอย ได้กระปูน้ำพี่น้อง ปูหน้า ช่วงนี้มันมันช่วงนี้เนาะ มันพี่น้อง กระปูก็มัน แซ่บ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  แซ่บหลาย ลมพัดวีวีวีหนาวพี่น้อง กินพิงแดด พิงแดดกินข้าว กินอยู่ซ่านเลยนี่พิงแดดเลยนี่ หาใช้บ่ได้ดอกพี่น้อง ความสุข อยู่บ้านหน้า มีความสุข ถึงว่าจะสุขถึงว่าจะทุกข์กายก็อย่าแต่ว่า เขามีความสุขทางใจเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินปลาก็ลงน้อง อยากกินหอยก็ไปงมหอยอยู่น้อง มันนั่นนะ ว่าสิว่ามีความสุข ทักทายสบายดีพี่น้องเองเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเพื่อให้คนอื่นได้เบิ่งนำเนาะ เบิ่งคนเดียวก็บ่มีความหมายนะพี่น้องนะ แชร์ให้พี่น้องเบิ่งนำ กินแบบ กินแบบบ่ปอกเปลือกเลยกุ้งกับพี่น้อง กินบ่คือหมู่ว่าซั่นซะ นอนหน้าคนเดียวพี่น้อง พบจากพยาธิโควิด หนีมานอนหน้า เพิ่นมาให้เข้าบ้านเข้าเมือง อืมมีแต่อาหารหมักเลยมื้อนี้ กระปูแหน่หอยแหน่กุ้งแหน่ ข้อยเชื่อว่ามีหลายคนต้องคิดอยากนำข้อยนะ ปั้นเช้าปั้นเช้า เขาก็บรรยากาศหนาวๆหน่อยหนึ่ง กินข้าวพิงแดด ลมพัดวูวูวูอยู่ ถามว่าหนาวบ่มันนอนน้ำเมื่อคืนนี้ อยากบอกว่า ถึงสิบ่ได้นอนถึงสิบ่ได้นอนหน้าก็หนาวคือเก่าพี่น้องเพราะว่า มันเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว เดือนสิบสองน่ะ มาก็พอดีเข้าน้ำสามป้าเพิ่นก็เกี่ยวแล้วมันแล้วโอ้ เพิ่นบ่ได้ซอยเวียกเพิ่นหยังเลย จำแจ่วมะกอกไผว่าบ่แซ่บ คนที่ว่าบ่แซ่บคนที่บ่เคยกินแจ่วมะกอกพี่น้อง ว่าสิเปิดเพลงให้ฟังก็บ่มีเพลงให้ฟังครับพี่น้อง โทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ แล้วถ่ายวิดีโอนี่สิเปิดเพลงก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อย่า เอาเป็นวิดีโอหน้าที่สิเปิดเพลงให้ฟังนะ โอ้ย หอยนี่ก็ต้มด้นพอละ จีบบ่ออก